หนุ่มกรรชัยชี้สิ่งที่กระทิงควรพิสูจน์ตัวเองถ้าผิดจริงต้นสังกัดจะทำอย่างไร จากประเด็นที่พระเอกชื่อดังกระทิงขุนณรงค์ถูกกล่าวหาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ 3D ซึ่งทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนกฤตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เปิดเผยว่ายังไม่เคยมีชื่อของดาราชายคนดังกล่าวปรากฏในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของ DSI แต่อย่างใด ต่อมาทางด้านผู้จัดการของหนุ่มกระทิงบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนต่างๆขอกรองข้อมูลก่อนทั้งหมดและจะออกมาชี้แจงและล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็ได้กล่าวรายงานประเด็นนี้ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์พร้อมบอกว่าเรื่องนี้ตนมีการไปปรึกษากับผู้ใหญ่ช่อง3แล้วเหมือนกันว่าจะเอาอย่างไรผู้ใหญ่ช่อง3บอกว่าถ้ากระทิงผิดจริงมีมาตรการลงโทษขั้นสูงสุดอยู่แล้วถ้าไปโกงเขาจริงๆเป็นไปตามที่ถูกกล่าวอ้างจริงๆมาตรการถึงขั้นปลดเลยนะแต่แน่นอนว่าเรื่องนี้ให้กระทิงออกมาชี้แจงก่อนว่ามีที่ไปที่มาอย่างไรจริงหรือไม่จริงกระทิงกล้าหรือเปล่าที่จะเดินเข้าไปหา DSI หรือว่ากระทรวงยุติธรรมและให้ชี้แจงไปเลยว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกระทิงกล้าหรือไม่ที่ให้เขาตรวจสอบเส้นทางการเงินว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับอภิรักษ์หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งเท่าที่ทราบมาว่าตัวกระทิงเองเป็นแฟนของกระปุกกระปุกเป็นน้องสาวของจอยจอยมีสามีชื่อนิกนิกตอนนี้ไปอยู่ที่ออสเตรเลียไปอยู่ทำไมตอบให้ชัดนี้เกี่ยวกับ Forex หรือไม่ตอบให้ชัดนิกกับจอยมีส่วนชักจูงกระทิงหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องตอบให้ชัดเหมือนกันถ้าไม่ชัดจะมีแง่คิดของสังคมว่าเกิดอะไรขึ้นกระทิงเป็นนักแสดงของช่อง3เราก็ต้องรายงานถ้ามีความบริสุทธิ์ใจจริงก็ออกมาชี้แจงแต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็เข้ากระบวนการตามนั้นทั้งนี้วันนี้ 14 กันยายน ฝั่งของช่อง 3 คุณชาคริต รองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารได้เดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อยื่นหนังสือเรื่องนี้เหมือนเป็นตัวแทนกระทิงไปยื่นต้องรอดูว่ากระทิงเองจะออกมาชี้แจงอย่างไรพรุ่งนี้ 15 กันยายน ประมาณ 7-80% หนุ่มกรรชัยอาจมีโอกาสได้ถามกระทิงในรายการโหนกระแส